สวัสดีค่ะ พี่น้องคนไทยทุกหมู่เหล่า แล้วก็ผู้นำกลุ่ม V ทุกท่าน ดิฉัน Dr. Yingrudee Bhumisiriratanavadi รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ ที่ได้มาพบกับทุกท่านในวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ในดวงจิตของดิฉัน ก็อยากจะแสดงความจงรักภักดี ต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ผู้ซึ่งวางรากฐาน ความเป็นไทย ความเป็นคนไทย แล้วก็ความเป็นชาติ ที่ทำให้เราภูมิใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทุกคนอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานพระราชปณิธาน แล้วก็โครงการในพระราชดำริ ดังที่ปรากฏเห็นในพระราชปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ และการทรงงาน และก็ศาสตร์พระราชาที่พระองค์ทรงเคยพระราชทานไว้ แน่นอนค่ะ ในความฝันอันสูงสุด ที่พระองค์ทรงได้ใช้ระยะเวลาตลอดพระชนชีพทำเพื่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ก็เลยเป็นหน้าที่ของเราปวงชนชาวไทย ที่พร้อมใจกัน จะสืบสานพระราชปณิธาน ด้วยความดี ด้วยรักสามัคคี สู่การขับเคลื่อนเป็นภารกิจแห่งชาติในวันนี้ และก็ดังพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป นี่คือพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานไว้ ในวันที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์และมีพระปฐมบรมราชโองการ ซึ่งก็ได้ตรงกับหลักนิยมที่พระองค์ได้พระราชทานไว้ให้กับข้าราชการในพระองค์ที่ผ่านมา คือ 5 ข้อ 1. ความมั่นคงของชาติ 2. ความสุขของประชาชน 3. แก้ไขในสิ่งผิด 4. สืบสานพระราชปณิธาน 5. ตามรอยของพระราชปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดังนั้นใน 5 หลักนิยมก็จะเป็นเป้าหมายเป็นทิศทางที่เราทุกๆคนจะยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติร่วมกัน เพื่อร่วมกันในการสร้างบ้านแปลงเมือง ให้เกิดประโยชน์สุขต่อประชาชน ชาวไทยทุกหมู่เหล่า ต่อผู้มาเยือนบ้านของเราซึ่งเป็นแขกชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยว ซึ่งต่อไปก็จะมีนักท่องเที่ยวคุณภาพมากมายเข้ามา เรา คงจะต้องเตรียมการในการปรับเปลี่ยนบ้านเมือง คงไม่ใช่แค่เพียงปฏิรูปแต่คงมีการ มากกว่าปฏิรูปครั้งใหญ่ ที่จะต้องนำพาความอยู่ดีมีสุขนำพาปัญญาไทยให้เกิดเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยแล้วก็สามารถที่จะหลุดพ้นประกาศความเป็นไทยให้เรามีอิสรภาพเราไม่ต้องไปเป็นเมืองขึ้นทางการเมืองหรือเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจ ของประเทศไหนๆเราควรจะต้องเป็นตัวของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะยืนอยู่อย่างในเวทีโลกท่ามกลางศักดิ์ศรี แล้วก็เราก็สามารถที่จะ เป็นมิตรต่อมหาอำนาจทุกๆประเทศ อย่างมีความเป็นเรา เราภูมิใจ เรามีเราเราคือไทย ร่วมชีวิตร่วมจิตใจร่วมทางฝันประชาชนคนไทยหัวใจเดียวกันเป็นเสาหลักหนุนนำไทยให้ยั่งยืน ขอร่วมสร้างชาติ สร้างบ้านเมือง ดูแลพี่น้องประชาชน ด้วยมือเราค่ะ สวัสดีค่ะ